สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ จะมาเล่าให้ฟังนะ เนี่ยในที่สุดผมก็ได้มาแล้วเนี่ย เนี่ย Google AdSense เนี่ย นี่นะ ส่งมาจากอะไรเนี่ย มาเลเซียเนี่ยส่งมานรกสับพอละ จะไปดูนะ ดูนี่ดีกว่า นี่ครับผมก็ฝากติดตามช่องเอซังด้วยนะครับ ก็มีคลิปเยอะแยะนะ พอดีผมก็ ทีแรกผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าผมทำ YouTube ผมเริ่ม ยังไงนะครับ ทีแรกเลยผมก็ลงคลิปแรกนะ คลิปแรกเนี่ย ในโทรศัพท์ผมไม่มีคลิปเลยนะผมลองลงเล่นๆนะกับ ช่างอ้วนนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะ ได้มาจนถึงได้เนี่ย เนี่ยนะ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ แล้วผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ คลิปแรกที่ผมลงอ่ะประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามสิงหา แล้วก็ลงไปเรื่อยๆก็ ผ่านกฎ ผ่านกฎ YouTube อ่ะวันที่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ทาง YouTube เขาเปิดไอเนี่ย ช่องชุมชนให้ผมนะ ประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบหกอ่ะผมเริ่มเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็เริ่ม กรอกไอ้พวกนี้แหละพวกไอ้ยืนยันพวกข้อมูลพวกอะไร AdSense แบบเขาจะได้ส่งมาให้เราถูกต้องอะนะ เนี่ยเขาจะได้ส่งมา ส่งมาเนี่ย เนี่ยส่งมายังหมายเลขอันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวทุกทุกคนที่ทำก็จะต้องได้ไอ้เนี่ย ใส่ Google AdSense นะครับแล้วเขาก็จะส่งมาถูกอันนี้ก็ส่งมาจากมาเลเซียนะ เนี่ย แล้วพอผมเริ่มเปิดสร้างรายได้นะครับแล้วก็วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาเขาส่งอีเมลมาให้ผมนะครับ ส่งมาเขาบอกว่า ทาง YouTube อ่ะได้ส่ง Google AdSense มาให้ผมอ่ะวันที่หนึ่ง เขาบอกให้รอประมาณสองอาทิตย์ ผมก็รอทุกวันอ่ะ ขับรถเข้าบ้านนี่ก็ต้องมองตู้กล่องไปรษณีย์ทุกวันทุกวันนะครับ <laughs> จนทีแรกผมคิดว่าจะไม่ได้แล้วมั้ง สงสัยจะต้องขอใหม่อะไรประมาณนี้นะ แล้ววันนี้ผมกลับมาบ้านผมก็มองไปที่ตู้ไปรษณีย์นะ ก็เห็นกระดาษขาวๆนี่แหละ พอลงรถได้ผมก็เดินไปเลย เดินแบบ ยังไงอะแบบไม่ต้อง คือไม่สนใจอะไรลง พอลงไปก็เดินไปที่ตู้ไอ้นี่แหละ ตู้ไปรษณีย์ แล้วก็ได้ไอ้นี่มาจริงๆด้วย ได้มาวันที่สิบห้านะครับ จากวันสิงหาก็ประมาณกี่เดือนนะ เดี๋ยวดูก่อน ประมาณกี่เดือนนะ อ้าว จอดับซะแล้ว จากประมาณสิงหาครับ โอ้ หลายเดือนอยู่นะ ลงวันที่ยี่สิบสามสิงหาก็ กันยาหนึ่งเดือน ตุลา สองเดือน พฤศจิกาสามเดือน สามเดือนกว่าๆ สามเดือนครึ่งนะครับ ได้เนี่ย Google AdSense มาเลย ผมมัน พอดีผมจะมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มันมีคลิปไอ้ ไอ้เนี่ย คลิปไอ้ เกียร์ออโต้เนี่ย ผมเลื่อนให้ดู นี่นี่นี่คลิป คลิปนี้นะครับเนี่ย คลิปนี้แหละที่ทำให้ ทุกอย่างมันผ่านหมดเลยนะ เนี่ย เนี่ย คลิปเนี้ย การดูห้าหมื่นกว่าครั้งเนี่ย เนี่ย นาทีกี่แสนไม่รู้นะ นาทีคลิปเนี้ย เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่แหละ คลิปนี้แหละที่ทำให้ผมผ่าน ผ่านทุก ผ่านกฎของ YouTube อะนะ ที่กฎของ YouTube ต้องมีคนติดตามหนึ่ง หนึ่งพันคนนะนะ แล้วก็ สองแสนสี่หมื่นนาทีอะครับ เนี่ย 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 คลิปนี้แหละที่ทำให้ผมผ่าน แล้วก็เดี๋ยว ผมทำคลิปเสร็จเดี๋ยวผมก็ จะไปยืนยันไอ้นี่นะ เขาจะได้โอนเงินมาให้ผมถูก เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาบอกประมาณแค่นี้แหละ ตอนนี้รายได้ผมก็เออเดี๋ยวผมบอกรายได้นะ ผมทำไปได้เท่าไหร่แล้วรายได้ผมเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม มาแล้วมั้ง งง ดูในคอมงง อืม เดี๋ยวบอก นี่ครับ รายได้ผมอยู่ตรงนี้ นี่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  ตอนนี้รายได้ก็ เท่าไหร่ เก้าสิบสองเหรียญแล้ว นี่นะครับ เปิดสร้างรายได้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ยี่สิบหก กี่วันแล้วเนี่ย สองสามอาทิตย์แล้วมั้งครับ จะเดือนนึงแล้ว น่าจะประมาณนั่นแหละ ใกล้จะประมาณเดือนนึงแล้ว เนี่ยครับเปิดสร้างรายได้วันที่ยี่สิบหกวันนี้ก็วันที่สิบห้า ถ้ายี่สิบหกถึงยี่สิบหกมันก็เดือนหนึ่งใช่ไหมอ่านั่นแหละ ประมาณสามอาทิตย์มั้งเนี่ยสามอาทิตย์ก็ทำรายได้ไปเนี่ย อืม เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์นะครับ เพื่อจะ เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอยากทำ YouTube บ้างนะครับ เนี่ยเวลาผมมาบางทีผมมาตอนเย็นๆผมก็จะมานั่งตรงนี้แหละ นั่งดูนู่นดูนี่ดูดูเกี่ยวกับช่องของผมนี่แหละ นั่งดูว่า คลิปเราไปถึงไหนและอะไรยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่คลิป ยอดนิยมก็อันนี้แล้วก็เรียงมาเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ
<laughs> พอเวลาผมดูคลิปตัวเองแล้วผมก็ชอบหัวเราะนะครับ เหมือนอายอ่ะ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ อ่านี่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 เดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนอ่า ตั้งไว้อ่าเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอืม อ๋อประมาณนี้เนาะ นี่แหละครับใครอยากทำก็รีบทำซะนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็ทำเกี่ยวกับรถนะครับรถบรรทุกรถประกอบรถ อะไรเนี่ย บอกไม่ถูกเยอะแยะไปหมดเนี่ย นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคลิปนะเดี๋ยวดูวิดีโอกัน มีวิดีโออะไรมั่งนี่เลย เออครับ ก็จะมีประมาณนี้นะเห็นกันไหมเนาะเห็นนะ นี่อันนี้เพิ่งอัพไปล่าสุดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย พาไปดูอะไรในเชียงกงครับ เนี่ยมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นแหละ นี่นะ ผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ ติดตามผมตั้งแต่ วันแรกๆเลยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ ให้ดีอะ เผื่อใครดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการทำ ทำ YouTube นะครับ ที่แรกผมคิดจะทำเล่นๆนะครับแบบลงไปเล่นๆเลย ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ทีแรกไม่รู้ด้วยว่ามันมี Google AdSense มีอะไรแบบเนี้ยพอลงไปสักพักก็พอมันเริ่มมีคนติดตามผมก็ไปดู ไปดูแบบไอ้ช่องที่เขาผ่านแล้วอะ เขาก็มาลงบอกลงอะไรเงี้ยผมก็ศึกษาไปเรื่อย แต่ตอนขั้นตอนไอ้ที่ลงไอ้เนี่ย มันก็จะยากนิดนึงนะครับแต่ก็แต่ทำได้ทุกคนแหละผมคิดว่าทำได้ทุกคนแหละ ถ้าเล่นโทรศัพท์เป็นก็ทำได้ทุกคนแหละครับ มันไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยว ผมว่าผมก็จะไปยืนยันในนี่แหละ Google AdSense นะครับ เผื่อเขาไปดูใน YouTube มาเผื่อเขาให้ ให้เนี่ยให้ยืนยันว่าเราจะให้เราให้ทางเขาอะโอนเงินมาทาง ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องลงธนาคารไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละรายได้ผมก็ประมาณนั้นแหละครับ ไงก็ขอให้ทุกคนแบบ ให้มาทำกันเยอะๆทำ YouTube กันเยอะๆนะครับ มัน มันได้เงินนะครับ เนี่ยผมก็ <laughs> ผมทำมาสัก ได้ได้ผมทำมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะแล้วผมก็เริ่มรู้แล้วอ๋อมันได้เงินได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ต้องผ่านกฎเขาให้ได้ก่อนนะต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนก่อนนะครับ แล้วก็นาทีในการดูเนี่ย สองแสนสี่หมื่น นาทีนะครับหรือ สี่พัน ชั่วโมงก็แหละ แล้วมันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งอะ เดี๋ยวมันก็จะมีขั้นตอนบอกครับไปไปหาดูใน search ดูใน YouTube นี่แหละ มีอยู่ วิธีอะไรต่างๆอ่ะมีหมด ทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ช่วย ติดตามผมด้วยนะครับ เอซังนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้เท่าไหร่อ่ะ สองพันแปดร้อยยี่สิบ น่าจะยี่สิบแล้วเนาะ ประมาณนั้นแหละ นี่นะครับจะเป็นรูปรถอย่างนี้เลย แต่เดี๋ยวเอาไว้ค่อย เดี๋ยวค่อยเห็นหน้าผมแล้วกันเนาะ เดี๋ยว มีเวลาจะค่อยไอ้นั่นนะ งั้นฝากติดตามช่องเอซังด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ